ปาดบาวาล์วหน่อยนะครับวันนี้ตอนเช้า พอดีเปลี่ยนหลอดวาล์วแล้วก็จะได้ปาดบาวาล์วอันนี้ลูกค้าเขาซื้อ <coughs> วาล์วมาผิดอันนี้เป็นเป็นฝา คลิกร้อยยี่สิบห้าแต่ดันซื้อวาล์ว พี ซี เอ็กซ์ มา วาล์ว ไอ ดี ซื้อมาผิด เดี๋ยวผมปาดให้ เปลี่ยนเสร็จละเปลี่ยนหลอดเรียบร้อยละ เปลี่ยนหลอดเรียบร้อยก็เอามา ปาดบาวาล์วหน่อยแต่เปลี่ยนหลอดไอเสียอันเดียว ไอ ดี ไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวปาดแล้วก็ทิ้งปาดทิ้งไว้เลยปาดรอเขา นี่เอาวาล์วมาให้เลย วิธีเริ่มต้นใช้งานก็หาศูนย์ระดับน้ำก่อนนะครับ หาศูนย์ระดับน้ำให้ได้ก่อน แล้วก็ หาแกนมาแย่ดู โอเคแกนเนี่ยตึงหน่อย เดี๋ยววันไหนถ้าผมมีโอกาสดีๆผมจะ รีวิวให้ดูว่า เอาตั้งแต่แบบ เริ่มต้นทำความรู้จักกับตัวตัวเครื่องเลย เดี๋ยวให้ผมว่างก่อน เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเผื่อใครที่เขายังไม่เคยเห็นเครื่องไม่เห็นเครื่องไม่เห็นตัวระบบการทำงานอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเอาแบบชัดๆเลย เอาไว้ให้ผมมีโอกาสก่อนนะผมจะทำให้ดู เพิ่มนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ เงาแว็บ โอเค เรียบร้อย เปลี่ยนมาอีกฝั่งหนึ่ง